แม่ขันจะไหว้บ่ จ้าโอ้ยโอ้ยทำดีแท้แม่ขันกราบไหว้พระศาลหลักเมืองด้วยอ๋อขอให้ แม่ขัน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับให้โชคให้หมานเด้อออนทัวร์ก็ให้โชคให้หมาน อ้าวกราบไหว้ปุ๊บมาปั๊บเลยสีอะไรเนาะ ว้าวแม่ขัน เราจะออกไปพักกันนะครับเดี๋ยวจะมืดค่ำครับ มันไม่หมานวันนี้วันหน้าก็คงจะหมานนะครับ โอ้ยดูพุง ดูพุงโยกซ้ายโยกขวา ก่อน สาวโบแดงบายบายหน่อยแล้ว บายบายโอ้ยยิ้มสวยจังเลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ โอ้โหตุนเสบียงอย่างเดียวเลยแม่ขัน โอ้ มือก็มีบนหัวก็มีบนคอก็มีครับ อ่ะวันนี้ แม่ขันรู้สึกว่า จะได้อาหารการกินเยอะอ่ะ อือหือ อ้อยกรอบซะด้วยครับ เอาเอาเอา เอาเอาเอาแม่ขัน กลัวหมาบ่ ข้ามถนนระวังด้วยลูก ข้ามถนนระวังด้วย เดี๋ยวพ่อมองขวาให้ เอาข้ามได้เลย ไป ว่างแล้วไปได้ ว่างเปล่าเลยนะฮะ ดู ผู้คนเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่นะฮะ แต่แม่ขันเขาก็ได้กินนะมีบางที่นะที่ให้ เฮ้ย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  น้องหมาเจ้าถิ่น แม่ขัน <laughs> กลัวหมากัด น้องหมาเจ้าถิ่น ว่างเปล่าเลยฮะขนาดตอนเย็นนะครับเนี่ย ยังไม่มีที่สถานีที่จะจอดเลยนะดูแม่ขวัญ จะเข้าไปแล้วก็ จะได้ขายหรือเปล่า ยังคงเดินต่อไปครับ แม่ควาน <laughs> รู้สึกว่า คนหน่อยบอรอดบ่เจ๊ เอารอดบ่ลูกหน่อยหลานหน่อยเฮาเนี่ย สิพายางรอดตัว ไม่รอด ไปไม่รอดก็ไปแม่ขันเงิน เอาละสิช่วงค่ำ มีคนเยอะอยู่นะ แต่ว่า ทำไมเหมือนเขาไม่สนใจเราอะ หรือว่าจะเป็นที่เขามาบ่อยหรือเปล่าเนาะ เดินตามกันไป เขาเข้าบ้างเราเข้าบ้าง เผื่อบางทีอาจจะมีคนอยากจะได้อะเนาะ สู้ๆนะแม่ขันนะ
บ่เอาแหวนสร้างไปซอยแหน่ติจ้า
อันนี้เด็กๆเขาก็รอดแล้วนะฮะ เขามาก่อนเขาก็รอดเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ เดินไปต่อครับเราไม่ได้บังคับอะไรใครทั้งนั้นนะฮะ ความพอใจเท่านั้นนะครับ คือเราต้อง มีเกียรติและก็เราต้องให้เกียรติเขาด้วยนะครับ เราไม่ได้ไปบังคับใครนะ คือเรามีกฎเกณฑ์ของพวกเราอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เดินไปเรื่อยๆครับเสี่ยงดวงครับวันนี้แม่ขันเสี่ยงดวงครับ จะได้รอดหรือเปล่า แต่อ้อยเนี่ยได้กินแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะเสี่ยงดวงกับแม่ๆอีกทีสิ คุณแม่ จะมีคะแนนให้หรือเปล่า เงียบนะครับ นี่ <laughs> คุณยายลุกหนี อ่ะวันนี้ วันพระใหญ่นะ เดี๋ยวเรา มันจะฝืดเครื่องนิดหน่อยนะครับวันพระใหญ่ โอ้วันพระนี่ครับคนมากราบไหว้ศาลหลัก หมู่บ้านนะครับ เอ้าแม่ขันทำไรอ่ะ แม่ขันจะไหว้บ่ แม่ขันจะไหว้บ่ จ้าโอ้ยโอ้ยทำดีแท้แม่ขันกราบไหว้พระศาลหลักเมืองด้วยอ๋อขอให้ แม่ขัน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับให้โชคให้หมานเด้อออนทัวร์ก็ให้โชคให้หมานร่ำร่ำไม่รวยให้มีคนรักใคร่คนนิยมสมพร ให้มีแม่แม่เข้ามาติดตามเข้ามารักแม่ขันเยอะๆให้โด่งดังไปทั่วล่าอาณาจักร นี่ โอ้ กราบไหว้ปุ๊บ ก็มาเลยสิครับ อือหือ อ้าวกราบไหว้ปุ๊บมาปั๊บเลยสีอะไรเนาะ ว้าวแม่ขัน โอ้โห ขอให้กลับคืนไปห้าสิบล้านเด้อให้โชคให้หมานร่ำร่ำรวยๆนะครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนี่ย โอ้โหเกือบจะหมดบ้านแล้วนะเนี่ย เพิ่งเห็นนะฮะเพิ่งเห็นแม่ขันอ้าว ให้หมานละหมานละ วันพระใหญ่ ชาวบ้านก็จะมากราบไหว้ หลักบ้านหลักเมืองนะครับนี่ครับ มีขันห้ามา ไหว้ศาลหลักเมืองด้วยนะครับ ประเพณีเก่าแก่โบราณโบราณของหมู่บ้านนะ ดูแม่ขันมาก็อื้อหือ ทั้งหมู่บ้านนะครับเพิ่งได้เห็นนะฮะแต่ว่าอาหารการกินแม่ขันนี่ของเราเนี่ยไม่ขาดนะฮะ มีตุนไว้ตลอดเวลานะครับ อ่ะเราก็ตามไปครับ ใกล้จะสุดหมู่บ้านแล้วนะครับเราจะออกไปพักกันนะครับเดี๋ยวจะมืดค่ำครับ มันไม่หมานวันนี้วันหน้าก็คงจะหมานนะครับ โอ้ยดูพุง ดูพุงโยกซ้ายโยกขวา <laughs> โอ้โหเจ้าถิ่นก็เยอะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะออกไปพักกันแล้วนะฮะใกล้จะถึงรถละ สู้ๆแม่ขันสู้ๆอุ้ย หล่นหล่นหล่น ทำหล่นครับแม่ขันทำหล่น แม่ควานเป็นคนเก็บ อ่ะ สู้ๆแม่ควานบ่หมานมือนี่มืออื่นก็หมานแท้ละ อ่ะ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ คลิปนี้ขอลาแม่ๆไปก่อน สาวโบแดงบ๊ายบายหน่อยแล้ว บ๊ายบายโอ้ยยิ้มสวยจังเลย